เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ เราเจอกันเป็นประจำนะคะ วันพฤหัสบดีในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งหลังข่าวต้นชั่วโมงค่ะ และเช่นเคยค่ะ ดิฉันนันประภัสเฉลิมศิลป์หิรัน วันนี้มาพร้อมกับคุณรัตตินุชรักธรรมค่ะ สวัสดีค่ะคุณรัตตินุชคะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้สิ่งที่เรานำเสนอกันจะเป็นลักษณะของการตรวจสอบในเรื่องของผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในเรื่องของการจัดเก็บรายได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นเรื่องของที่สตงนะคะเราจะมาร่วมกันสะท้อนปัญหาของการเก็บและขนมูลฝอยค่ะซึ่งก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการขยายตัวของชุมชนเมืองนะคะแล้วก็ชนบทด้วยแล้วซึ่งก็มีปัญหาเรื่องของการเติบโตในเศรษฐกิจด้วยนะคะเราจะมาดำเนินการผ่านการตรวจสอบของสตงที่เรียกว่าการจัดเก็บรายได้ค่ะโดยในวันนี้นะคะวิทยากรที่เป็นผู้กำกับดูแลการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมการเก็บและขนมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้ท่านอยู่กับเรานะคะท่านรองประสุทธิ์นิชาจำปาเทศสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสคุณรัตินุชและท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะท่านรองคะการตรวจสอบที่เกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้ในเรื่องที่เมื่อสักครู่พูดไปคือการเก็บและขนมูลฝอยหรือขยะอันนี้มันเป็นการตรวจสอบเกี่ยวกับอะไรคะแล้วก็จริงๆแล้วเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการตรวจสอบพวกนี้ในประเด็นไหนบ้างคะ
ค่ะ ก่อนที่จะตอบในรายละเอียดนะคะ ขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับที่มาที่ไปของการตรวจสอบการจัดเก็บรายได้ก่อนนะคะ การตรวจสอบการจัดเก็บรายได้เป็นการตรวจสอบประเภทหนึ่งของสตงนะคะ ในกรอบของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ หรือที่เราเรียกกันว่า compliance audit ค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ รายได้ที่พวกเราทราบกันดีก็คือรายได้ภาษีอากรต่างๆนะคะ ซึ่งจัดเก็บทั้งจากหน่วยงานระดับกรม เช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ จัดเก็บโดยกรมสรรพากรใช่ไหมคะ อากรสแตมต่างๆ จัดเก็บโดยกรมสรรพสามิต หรือภาษีที่จัดเก็บโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ที่กำลังจัดเก็บในช่วงเวลานี้ก็คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ สำหรับการจัดเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมการเก็บและขนมูลฝอยนั้นนะคะ เป็นหน้าที่หนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเรื่องนี้นะคะ สตง.เราได้มีการกำหนดไว้ในแผนการตรวจสอบประจำปีงบประมาณ 2563 โดยตรวจสอบผลการดำเนินการของท้องถิ่นในปีงบประมาณ 2562 เนื่องจากเห็นว่าปัจจุบันการขยายตัวของชุมชนเมืองและก็การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจก่อให้เกิดปัญหาขยะมูลฝอยมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม และในหลักสากลนะคะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมีการกำหนดว่าผู้ก่อมลพิษต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย ดังนั้นเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยนะคะ จึงได้มีการออกกฎหมายให้มีการจัดเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมการเก็บขนและกำจัดขยะมูลฝอย ซึ่งรายได้เหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของท้องถิ่นนะคะ ที่จะนำไปใช้จ่ายในการบริหารจัดการขยะ และก็พัฒนาท้องถิ่นในด้านต่างๆ ซึ่งสตง.เราก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ จึงได้เลือกตรวจสอบการจัดเก็บมูลฝอย รายได้ค่าธรรมเนียมการจัดเก็บมูลฝอย ซึ่งได้กำหนดวัตถุประสงค์การตรวจสอบหรือประเด็นที่ให้ความสำคัญใน4เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือข้อแรกเพื่อให้ทราบว่าการจัดทำประมาณการรายได้ค่าธรรมเนียมการเก็บและขนมูลฝอยครบถ้วนตามจำนวนครัวเรือนที่ให้บริการหรือไม่ เพราะว่าในการจัดเก็บรายได้ใดๆนะคะ ก็ต้องมีการประมาณการก่อน หากมีการจัดทำประมาณการได้ครบถ้วนถูกต้อง ก็จะนำไปสู่การจัดเก็บที่ครบถ้วนถูกต้องเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่2นะคะ ก็เพื่อให้ทราบว่าท้องถิ่นมีการจัดเก็บรายได้ค่าขยะนะคะ ครบถ้วนเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ ข้อ3เพื่อให้ทราบว่าท้องถิ่นมีการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมเหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจและค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการหรือไม่ ซึ่งวัตถุประสงค์ข้อ2และข้อ3นี้นะคะ หากท้องถิ่นมีการดำเนินการครบถ้วนถูกต้องเป็นไปตามกฎหมาย ก็จะทำให้มีรายได้ที่เพียงพอเพื่อไปบริหารงานในภารกิจต่างๆนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็เพื่อให้ทราบปัญหาอุปสรรคตลอดจนข้อจำกัดเพื่อให้ข้อเสนอแนะในการจัดเก็บรายได้ของท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพและก็เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อไปค่ะ
ค่ะ คือสตงเนี่ยมีการตรวจสอบไปทั้งในส่วนของท้องถิ่นหลายๆแห่งเนี่ยนะคะ ไม่ทราบว่าทั้งหมดมีกี่แห่งคะ ประเด็นไหนที่เป็นประเด็นที่ควรจะมีการปรับปรุงแก้ไข แล้วทางสตงให้คำแนะนำในเรื่องราวของการที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงกันบ้างคะ
การตรวจสอบครั้งนี้นะคะ เป็นการตรวจสอบโดยสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนะคะจำนวน 70 จังหวัด โดยแต่ละจังหวัดนะคะ จะเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมา1แห่ง และสำนักตรวจสอบในส่วนกลางที่รับผิดชอบกรุงเทพมหานครอีก1แห่ง รวมเป็นท้องถิ่นที่เราตรวจสอบทั้งหมดนะคะ 71 แห่งทั่วประเทศ ประกอบด้วยเทศบาลนคร 11 แห่ง เทศบาลเมือง 58 แห่ง เทศบาลตำบล1แห่งและกรุงเทพมหานคร1แห่งค่ะซึ่งจากการตรวจสอบทั้งหมดเราก็พบว่ามีประเด็นที่ควรจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขใน4ประเด็นด้วยกันซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การตรวจสอบที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ต้นนะคะประเด็นที่1นะคะเราก็พบว่าการจัดทำประมาณการรายได้ค่าธรรมเนียมการเก็บและขนมูลฝอยไม่ครบถ้วนตามจำนวนครัวเรือนที่ท้องถิ่นให้บริการก็คือที่เราตรวจทั้งหมด 71 แห่งมีถึง 67 แห่งหรือร้อยละ 94.37 ที่จัดทำประมาณการไม่ถูกต้องหรือไม่ครอบคลุมจำนวนครัวเรือนที่ให้บริการทั้งหมดและในการจัดเก็บจริงก็ไม่สัมพันธ์กับที่ทำประมาณการไว้เช่นท้องถิ่น 35 แห่งนะคะตั้งประมาณการไว้ในปี 2562 เท่ากับปี 2561 แต่จัดเก็บจริงได้ต่ำกว่าประมาณการถึง 13 แห่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะจัดเก็บได้อย่างน้อยก็เท่ากับปี 61 หรือมากกว่านะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือมีท้องถิ่นจำนวน 9 แห่งนะคะที่ตั้งประมาณการปี 2562 ต่ำกว่าปี 2561 ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะกรณีนี้แต่ในจำนวนนี้ก็มีถึง 6 แห่งนะคะที่จะเก็บได้สูงกว่าและพบว่ามีบางแห่งสูงมากกว่า 10 ล้านบาทด้วยนอกจากนั้นนะคะในประเด็นนี้มีท้องถิ่นถึง 51 แห่งนะคะหรือร้อยละ 71.83 ที่สามารถระบุจำนวนครัวเรือนที่ให้บริการได้แต่ก็ไม่สามารถจะเก็บได้ครบถ้วนในขณะที่มีท้องถิ่นอีก 20 แห่งนะคะที่ไม่สามารถระบุจำนวนครัวเรือนที่ให้บริการได้ซึ่งกรณีนี้นะคะที่เกิดขึ้นก็เนื่องมาจากว่าท้องถิ่นไม่มีฐานข้อมูลครัวเรือนที่ให้บริการหรือกรณีมีฐานข้อมูลก็ไม่ได้มีการนำมาใช้ประโยชน์อย่างจริงจังจึงทำให้การจัดทำประมาณการไม่ถูกต้องครบถ้วนสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงค่ะสำหรับประเด็นที่2นะคะเราพบว่าการจัดเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมการเก็บและขนมูลฝอยของท้องถิ่นไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด คือในการจัดเก็บนะคะก็จะต้องมี การปฏิบัติตามกฎหมายในหลายๆเรื่องแต่พอเราไปตรวจสอบก็พบว่าท้องถิ่นก็ไม่ได้ปฏิบัติตามที่สำคัญก็เช่นกฎหมายกำหนดให้ต้องจัดทำฐานข้อมูลนะคะทะเบียนคุมผู้ใช้บริการเก็บและขนมูลฝอยแต่ปรากฏว่ามีมากถึง 57 แห่งหรือร้อยละ 80.28 ที่ไม่ได้จัดทำฐานข้อมูลพวกนี้เลยก็ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าที่ดำเนินจัดเก็บกันอยู่เนี่ยมีการชำระค่าธรรมเนียมครบถ้วนหรือไม่และอีกกรณีหนึ่งก็คือมีท้องถิ่นจำนวน 38 แห่งนะคะหรือคิดเป็นร้อยละ 53.52 นะคะจัดเก็บค่าธรรมเนียมไม่เป็นไปตามประกาศที่กำหนดในเทศบัญญัติเช่นเทศบัญญัติกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมนะคะตามประเภทและปริมาณขยะสำหรับห้างสรรพสินค้านะคะในอัตราลูกบาศก์เมตรละ 2,000 บาทต่อเดือนแต่จัดเก็บจริงกลายเป็นแบบเหมาจ่ายเป็นเดือนละ 1,500 บาททำให้อย่างน้อยนะคะก็จัดเก็บต่ำไปเดือนละ500 บาทหรือหากมีการชั่งตามปริมาณน้ำหนักจริงของขยะก็อาจจะเก็บได้มากกว่าเดือนละ 2,000 บาทด้วยซ้ำไปนะคะหรือกรณีโรงแรมอพาร์ตเมนต์หรือรีสอร์ทจากการสุ่มตรวจก็พบว่ามีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเท่ากับหอพักขนาดเล็กโดยไม่มีการชั่งปริมาณขยะตามที่เทศบัญญัติกำหนดหรือกรณีบ้านพักอาศัยนะคะบางแห่งกำหนดค่าธรรมเนียมเริ่มต้นที่20 บาทแต่จัดเก็บจริงเนี่ยในอัตรารายละ10 บาทเท่านั้นอันนี้ก็ทำให้การจัดเก็บก็ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดและประเด็นที่3นะคะท้องถิ่นมีการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมขยะแนบท้ายประกาศแตกต่างกันซึ่งไม่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจและมีการจัดเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมขยะนะคะไม่สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายด้านการบริหารจัดการขยะรายละเอียดที่สำคัญก็คือท้องถิ่นนะคะที่เราตรวจสอบ71แห่งนะคะพบว่ามีถึง64แห่งหรือร้อยละ 90.14 ที่ใช้เทศบัญญัติที่ประกาศไว้ก่อนปี 2559 ซึ่งเป็นเทศบัญญัติที่ออกตามกฎกระทรวงปี 2538 และ 2545 ซึ่งกฎกระทรวงตัวนี้ยกเลิกไปแล้วแต่ซึ่งมีเพียง 7 แห่งเท่านั้นที่ใช้เทศบัญญัติที่ประกาศตั้งแต่ปี 2559 ซึ่งเป็นไปตามกฎกระทรวงที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะคะและเมื่อเราได้ไปดูในรายละเอียดในการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมของแต่ละแห่งนะคะก็พบว่าแตกต่างกันมากทั้งที่กฎกระทรวงนะคะกำหนดว่าสามารถที่จะคิดค่าธรรมเนียมได้ไม่เกิน 20 ลิตรต่อวันเนี่ยให้จัดเก็บได้เดือนละ 65 บาท แต่ในการจัดเก็บจริงนะคะเราพบว่ามีเก็บกันตั้งแต่ 5 บาทจนถึง 40 บาทเท่านั้น โดยมากกว่าครึ่งนะคะจัดเก็บอยู่ที่ประมาณ 5 บาทถึง 20 บาทนะคะแล้วก็มี 25 แห่งเท่านั้นนะคะที่จัดเก็บอยู่มากกว่า 20 บาทก็คือจัดเก็บที่ 25 บาทบ้าง 30 บาทบ้างแล้วก็ 40 บาทบ้างนะคะซึ่งตอบอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะเราก็ได้ไปเปรียบเทียบรายได้ค่าธรรมเนียมในการเก็บขยะเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไปจริงนะคะในการดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเราก็พบว่าตั้งแต่ปี 2560 ถึงปี 2562 จากหน่วยงานที่ให้ข้อมูลได้ทั้งหมด 67 แห่งพบว่ามีรายได้จัดเก็บได้อยู่ที่ปีละประมาณ 877 ล้านบาทแต่ทราบไหมคะว่ามีค่าใช้จ่ายถึงเท่าไหร่ ถึงประมาณ 5,000 ล้านบาทก็จะเห็นว่านะคะว่าการจัดรายได้การเก็บขนขยะเนี้ยจัดเก็บได้เพียง10%ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองทำให้ในแต่ละปีต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะที่มากกว่ารายได้ถึง 4,000 กว่าล้านบาททำให้แต่ละปีรัฐก็ต้องจัดสรรงบประมาณให้ท้องถิ่นเพื่อมาใช้จ่ายในการเก็บและขนมูลฝอยเป็นจำนวนมากและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ 4,000 ล้านบาทเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมากกว่า 90% อยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะประมาณ 3,600 กว่าล้านบาทที่กรุงเทพมหานครใช้จ่ายในการเก็บผลนี้เยอะมาก ต่อมาประเด็นสุดท้ายของข้อตรวจพบของเราก็คือมีข้อสังเกตสำคัญนะคะที่ทำให้การจัดเก็บรายได้เนี่ยไม่ครบถ้วนก็คือจำนวนหนึ่งก็มีผู้ที่ไม่ชำระด้วยเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าท้องถิ่นก็ไม่มีการนำมาตั้งเป็นลูกหนี้ในแต่ละสิ้นปีงบประมาณถึง 52 แห่งนะคะหรือร้อยละ 73.24 แล้วก็ไม่มีการติดตามเร่งรัด ซึ่งกรณีนี้นะคะก็ทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมนะคะกับผู้ที่ชำระค่าธรรมเนียมเป็นประจำซึ่งจากผลการตรวจสอบทั้งหมดที่กล่าวมาสตง.เราก็ได้มีข้อเสนอแนะเป็น2ระดับคือข้อเสนอแนะเชิงนโยบายระดับกระทรวงนะคะแล้วก็ข้อเสนอแนะระดับเชิงปฏิบัติระดับกรมแล้วก็ท้องถิ่นโดยข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายนะคะเราได้เสนอแนะให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะพิจารณาดำเนินการนำร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมและยกเว้นการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยนะคะที่ผ่านครม.แล้วตั้งแต่ปี 2560 เสนอผู้มีอำนาจเพื่อให้มีการบังคับใช้เพราะว่าปัจจุบันนี้ปี 64 แล้วยังไม่ได้มีการบังคับใช้เลยนะคะซึ่งหากประกาศนี้ใช้บังคับใช้เนี่ยจะทำให้การจัดเก็บรายได้ตัวนี้เนี่ยเหมาะสมกับสภาพปัจจุบันมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็ทราบกันดีนะคะว่ากฎหมายแต่ละฉบับกว่าจะผ่านได้ก็ต้องใช้เวลานะคะเราก็จึงมีข้อเสนอแนะอีกอันหนึ่งว่าหากไม่สามารถดำเนินการได้ในอนาคตอันใกล้ก็ให้แจ้งท้องถิ่นนะคะพิจารณาทบทวนอัตราค่าธรรมเนียมที่ดำเนินการให้เหมาะสมกับสภาพสังคมและเศรษฐกิจของแต่ละพื้นที่ ต่อมาข้อเสนอเชิงปฏิบัติได้มีการเสนอแนะให้อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้กับผู้บริหารท้องถิ่นให้เห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นพรบรักษาความสะอาดแล้วก็กฎกระทรวงต่างๆและที่สำคัญก็คือให้สร้างความเข้าใจกับประชาชนในหลักการผู้ก่อมลพิษต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายอีกกรณีหนึ่งก็คือให้แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดพิจารณาดำเนินการเร่งรัดให้ท้องถิ่นออกข้อบัญญัติเทศบัญญัติต่างๆให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติและกฎกระทรวงให้เป็นปัจจุบันรวมทั้งบันทึกข้อมูลต่างๆในระบบสารสนเทศของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นให้ถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบันเพราะตัวนี้สำคัญมากนะคะข้อมูลต่างๆฐานข้อมูลเนี่ยมันจะนำไปสู่การดำเนินการต่างๆในหลายๆเรื่องถ้าตัวต้นเรื่องถ้าหน่วยไม่ได้ดำเนินการแล้วเนี่ยก็จะทำให้การที่จะทำสิ่งที่ต่อยอดไปเนี่ยจะเป็นไปด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะการจัดทำประมาณการก็ต้องให้ ดำเนินการให้ถูกต้องตามหลักการที่กำหนดและที่สำคัญอีกกรณีหนึ่งก็คือการตั้งลูกหนี้ที่ค้างชำระให้มีการดำเนินการให้ครบถ้วนแล้วก็ติดตามเร่งรัดให้เป็นปัจจุบันด้วยค่ะไอ้ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะก็เป็นผลการตรวจสอบแล้วก็ข้อเสนอแนะที่เราให้กับทางกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ค่ะ ท่านรองคะกรณีแบบนี้ค่ะพอเราให้คำแนะนำไปแล้วเนี่ยหน่วยรับตรวจนะคะเขาดำเนินการตามที่เราแนะนำไหมคะเขาเอาคำแนะนำของสตงเนี่ยไปใช้ในการปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
เรื่องการปฏิบัติตามข้อเสนอแนะสำหรับกรณีนี้นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยที่ท่านให้ความสำคัญมากเนื่องจากว่าก่อนที่สตงเราจะออกรายงานเราก็จะได้มีการไปประชุมปิดตรวจร่วมกับปลัดกระทรวงซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเราด้วยนะคะซึ่งท่านก็ได้มอบหมายให้อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและทีมงานซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยได้มาประชุมร่วมกันเพื่อเข้าใจในประเด็นข้อตรวจพบและข้อเสนอแนะทั้งหมดก่อนซึ่งเมื่อเราได้ประชุมร่วมกันแล้วทางกระทรวงมหาดไทยก็เห็นด้วยทั้งหมดจากผลการตรวจสอบและก็ข้อเสนอแนะของเราและจากการที่เราติดตามในปัจจุบันเนี้ยก็พบว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดนะคะได้มีการดำเนินการไปแล้วโดยได้แจ้งมีหนังสือนะคะแจ้งให้ท้องถิ่นดำเนินการต่างๆตามข้อเสนอแนะที่เราเสนอแนะไปทั้งหมดแล้วก็มีการประชุมผู้บริหารท้องถิ่นทั่วประเทศด้วยเพื่อให้ได้รับทราบทั้งหมดในข้อเสนอแนะของสตงเราแล้วก็มีอยู่เรื่องเดียวตามข้อเสนอแนะเราที่อยู่ระหว่างดำเนินการก็คือร่างกฎกระทรวงที่ครม.เห็นชอบแล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ
2560 ทีนี้ในการนี้เนี่ยที่ยังไม่ออกได้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยก็แจ้งว่าเนื่องจากช่วงนี้เป็นการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ก็เลยจะพิจารณาทบทวนกฎกระทรวงตัวนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยที่กำลังประสบอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยทำเพิ่มขึ้นมานะคะจากที่สตงเราเสนอแนะก็โดยในปี
ค่ะ
2564 เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับขยะเป็นเรื่องเฉพาะเลยโดยอยู่ระหว่างการจัดทำร่างแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยหรือเรียกสั้นๆว่าจังหวัดสะอาดซึ่งในร่างแผนตัวนี้นะคะก็จะได้มีการกำหนดบทบาทของผู้บริหารท้องถิ่นต้องปฏิบัติตามกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดหรือความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนี้ให้อย่างเคร่งครัดแล้วก็ได้มีการกำหนดเป็นตัวชี้วัดด้วยเพื่อที่จะให้ต้องปฏิบัติตามอย่างจริงจังนะคะซึ่งเรื่องเหล่านี้สตงเราก็จะได้มีการติดตามการดำเนินการต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือว่าหน่วยงานท้องถิ่นก็คือปฏิบัติตามคำแนะนำของสตงเกือบจะทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะท่านรอง
ใช่ค่ะ
ค่ะอยากให้ท่านรองฝากถึง หน่วยรับตรวจแล้วก็ฝากถึงประชาชนค่ะในเรื่องราวของการตรวจเงินแผ่นดินตรงนี้ค่ะ
ค่ะในเรื่องของหน่วยรับตรวจนะคะสิ่งที่อยากจะฝากก็คือเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการบริหารจัดการขยะเนี่ยค่ะนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะหากดำเนินการไม่ถูกต้องก็จะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็คุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างมากเลยนะคะโดยเฉพาะปัจจุบันนะคะมีขยะติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือขยะอันตรายต่างๆนะคะมีเป็นจำนวนมากแล้วก็แนวโน้มก็จะมีเพิ่มมากขึ้นก็จะขอฝากตรงนี้ว่าให้มีการบริหารจัดการให้ถูกสุขลักษณะด้วยแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเห็นควรที่จะมีการรณรงค์นะคะให้ความรู้กับประชาชนในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางอย่างจริงจังเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้การบริหารจัดการขยะเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและอีกเรื่องนึงสำหรับหน่วยรับตรวจเราก็ทราบดีนะคะว่าภารกิจของท้องถิ่นมีเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บรายได้หรือด้านการใช้จ่ายจัดทำโครงการกิจกรรมต่างๆนะคะก็ต้องขอฝากท่านผู้บริหารและก็บุคลากรของท้องถิ่นทุกระดับได้ตระหนักถึงความสำคัญในหน้าที่ก็ขอให้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งในส่วนของหน่วยรับตรวจนะคะที่จะได้รับฟังแล้วก็ได้เห็นถึงตัวอย่างของการตรวจว่าควรจะตรวจอะไรยังไงสิ่งไหนที่ควรจะปรึกษาและเดี๋ยวนี้หน่วยรับตรวจไม่ต้องกลัวสตง.แล้วเพราะว่าสตง.คือผู้แนะนำให้ท่านทำถูกอย่างเป็นนิสัยในส่วนของภาคประชาชนล่ะคะท่านรอง
สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะทุกท่านก็ทราบดีนะคะว่าหน้าที่ของประชาชนโดยทั่วไปก็คือการเสียภาษีอากรให้แก่รัฐเพื่อรัฐจะได้นำเงินภาษีอากรเหล่านั้นไปใช้จ่ายแต่ในความเป็นจริงนะคะภาษีอากรอย่างเดียวคงไม่พอที่จะนำมาบริหารแล้วก็พัฒนาประเทศดังนั้นบริการต่างๆจากรัฐจึงมีกฎหมายกำหนดให้ประชาชนต้องร่วมรับผิดชอบตามหลักการผู้ก่อมลพิษต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายดังนั้นพวกเรานะคะในฐานะประชาชนก็ควรต้องปฏิบัติตามโดยให้ความร่วมมือในการชำระภาษีอากรและค่าธรรมเนียมต่างๆเพื่อท้องถิ่นจะได้มีรายได้ไปบริหารจัดการงานของท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเพื่อพัฒนาชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะและอีกบทบาทหนึ่งของในฐานะประชาชนนะคะก็ขอให้เป็นหูเป็นตานะคะในการดูแลรักษาเงินแผ่นดินด้วยโดยหากเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินแผ่นดินก็สามารถแจ้งมายังสตง.ได้นะคะเพราะว่าเงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาติค่ะ
ค่ะต้องกราบขอบคุณวิทยากรของเรานะคะท่านพศุตม์ณิชาจำปาเทศนะคะรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณรัตตินุชคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ค่าธรรมเนียมการเก็บและขนมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะคราวนี้เรามีเวลาอีกนิดหน่อยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของช่องทางการติดตามสตง.สักนิดนึงมีช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังนะคะสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะทาง YouTube Facebook Twitter นะคะเพียงท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
อันนี้ก็เป็นช่องทางในการที่จะติดตามนะคะรายการย้อนหลังข้อมูลต่างๆที่ท่านอยากรู้รวมไปถึงเว็บไซต์ของสตง.
เว็บไซต์ของสตง.นะคะ www.audit.go.th นะคะซึ่งท่านผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปชมเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบแล้วก็ข่าวสารที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับสตง.ได้ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.มีให้คุณผู้ฟังรับฟังกันเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดี 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะวันนี้คุณรัตินุชรักธรรมและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญขอลาคุณผู้ฟังไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์